เดี๋ยวคุณแชร์หน้าจอให้ผมให้ผมดูหน่อยนะเวลาคุณไลฟ์ผมช่วยได้
เดี๋ยวมานะ
โอ้ย ผมไลฟ์เป็นนะ ถึงจะไม่ได้ไลฟ์นานในเหอะในคอมนะ พิมพ์ให้หน่อยสิปัดขวาให้หน่อย มา พิมพ์มาให้หน่อยสิ ขี้เกียจพิมพ์ขี้เกียจสะกด อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ จะต้อง แอดชีออกจากเป็นคนดี
กู
<laughs> ใช่ได้ยินเสียงปกติ
โล
โอ้ยให้ตายสิ
โล
เหมือนว่าคุณจะตั้งค่าไว้ให้มันไม่เห็นแอป โอ บี เอส แฮะ
หรอ ผมมันตั้งได้เลยเหรอผมไม่รู้อ่ะ
ตั้งได้นะมันตั้งให้ไลฟ์จอเดียวก็ได้นะไม่ต้องเห็นดิสไม่ต้องเห็น YouTube นะ เห็นที่จอ Minecraft เลยอะ เออ
แล้วผมจะทำยังไง
เอาเอาเป็นว่าคุณคุณเห็นตรงรูปไมค์ไหม
ไม่เหรอ
ใช่ไมค์กับลำโพงอะเห็นไหม ไม่ใช่
ผมไม่เห็นอะ อันไหนอ่ะ
ตรง โอ บี เอส อะ โอ บี เอส อะ
อ่าไม่เห็นไม่ มีแต่รูปลำโพงอ่ะ
มันจะมีรูป ลำโพงก็กดปิดลำโพงไปซะ
อันไหนอ่ะ
กด กดไปเลย เช็ค YouTube ให้